สวัสดีครับ อยู่กับตังเก Channel นะครับ วันนี้มีน้ำพริกเผากุ้งแห้งครับ เดี๋ยววิธีการทำเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยครับ หอมแดง 150 กรัม อันนี้กระเทียมจีนครับ 150 กรัมเช่นกัน พริกแห้ง 30 เม็ดครับ ถ้าใครต้องการเผ็ดก็สามารถใส่เพิ่มได้เลยครับ เดี๋ยวมาเริ่มขั้นตอนกันเลยนะครับ นำกระเทียมจีนนะครับ ที่เราเสียบไม้ในย่างทั้งเปลือกเลยนะครับ เคล็ดลับก็คือวิธีการย่างทั้งเปลือกเนี่ย จะทำให้เนื้อในไม่ไหม้นะครับ แล้วก็ ไม่ขม แล้วก็เวลาแกะเนี่ยก็จะแกะง่ายมากๆเลยครับ ส่วนหอมแดงก็เช่นกัน ก็ ย่างทั้งเปลือกเช่นกันครับ หลักการเดียวกันเลยครับ กะปินะครับ 1 ช้อนโต๊ะครับ อันนี้แนะนำให้ห่อใบตองย่างนะครับ เพื่อให้กะปิเนี่ยหอมนะครับ แล้วก็คงกลิ่นของกะปิไว้นะครับ หลังจากที่เราย่างได้สักพักหนึ่งก็ หน้าตาจะประมาณนี้เลยนะครับ จะไหม้แค่เปลือกนอกเท่านั้น กะปิ ที่เราเสียบไม้ครับลงย่างได้เลยนะครับ ให้สังเกตเวลาย่างกะปิเนี่ยเนื้อก็จะ ไม่ให้แข็งจนเกินไปนะครับ พริกแห้ง ขั้นตอนนี้ต้องระวังเลยนะครับ เพราะว่าเวลาย่างพริกแห้งเนี่ย เราจะย่างตอนที่ไฟอ่อนเท่านั้นนะครับ เพราะพริกแห้งเนี่ยจะไหม้ง่ายมากๆเลยครับ ท่านใดที่ ลองทำก็ขอให้ระวังขั้นตอนนี้ไว้ด้วยนะครับ เนี่ยหน้าตาประมาณนี้เลยครับ ต่อไปครับเรามาแกะ เปลือก กระเทียมนะครับที่ย่างนี่ครับ สังเกตว่าเนื้อในจะไม่ค่อยเสียหายนะครับ ถ้าเราย่างทั้งเปลือก นี่ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะแกะง่ายมากๆ เนื้อในก็จะยังสวยแล้วก็ไม่เสีย หอมแดงก็ เช่นกันครับ ประมาณนี้เลย เวลาแกะให้เราบีบตรงราก ของ หัวหอมแดงนะครับ เพื่อที่ รากจะได้ออกไปด้วยนะครับ นำวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะครับ ใส่ครกได้เลยนะครับมีพริกแห้ง นี่ตามนี้เลยครับ หอมแดง กระเทียม หลังจากนั้นก็ตำให้ละเอียดนะครับ ขั้นตอนนี้คือไม่ต้องให้ละเอียดมากนะครับแค่พอประมาณ นำกะปิที่เราย่างไว้เมื่อกี้นะครับ ใส่ลงไปได้เลยนะครับ ก็ ตำให้เข้ากันเลยนะครับ นำกุ้งแห้งที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่ลงไปได้เลยนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยครับ หลังจากนั้นตั้งกระทะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะครับ นำน้ำพริกเผาที่เราตำไว้สักครู่นะครับก็ลงมาผัดได้เลยนะครับ เวลาผัดเนี่ยใครต้องการรสชาติเปรี้ยวก็ให้เติมน้ำมะขามลงไปนะครับ ส่วนถ้าทานหวานก็สามารถใส่น้ำตาลปี๊บลงไปได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้ ปรุงได้ตามใจชอบเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ผัดให้เข้ากัน กลิ่นหอมมากครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ ก็ฝาก กดติดตาม กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ